สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bloodclown นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน Priest กันนะครับ ถ้าชอบก็กดละกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อย่างแรกเลย หลังจากเราเก็บจนถึง job สี่สิบ ห้าสิบ แล้ว ให้อัพ skill ให้ครบด้วยนะครับ ให้มาคุยกับ Priest คนนี้ครับ กด enter ไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนเขาจะ warp เรามาที่ห้องนี้นะครับ สำหรับใครที่ทำเล่นแค่ job สี่สิบก็จะให้เราไปหานักบวชสามคนตอนเป็นอโคนะครับ สามคนคนเดียวกับตอนเป็นอโคเลย สำหรับวิธีไปให้สามารถย้อนไปดูในคลิปอโคได้นะครับ ผมทำทำให้แล้วทั้งสามคนเลย โอเคครับหลังจากเข้ามาห้องนี้ ให้คุยเลยครับ ใช่ครับรู้ดี เริ่มได้เลย จะวับมาห้องนี้นะครับ ห้องแรกเขาจะให้เราสู้กับ สู้กับซอมบี้มั้ง อ๋อใช่ ห้องแรกเขาจะให้เราสู้กับ ผีดิบ ไม่ยากนะครับห้องนี้สำหรับพีทิวก็คือฮิวไปเลย แต่ผมมันสายบู๊เพราะงั้นจะต้องตี มานี่มาให้หมดมาให้หมด เมื่อปรับหมดแล้วก็เดินไปเลยครับ ฮะทำไมไม่เข้าหรือยังไม่ครบ อ๋อยังไม่ครบ สำรวจแป๊บ โอเคครบแล้ว ถ้าเข้าห้องนี้เข้าหลายคนอาจจะงงหน่อยนะครับ <laughs> มอนมันจะเกิดเรื่อยๆโอเคหลังจากห้องนี้นะครับ ให้เดินยาวเลยครับ เอ่อ ไปไล่ปีศาจไปเรื่อยๆนะครับ ไปให้พ้น ไปซะ <laughs> เราก็กิงเกอร์มาชวนเราเป็นพวก <laughs> นักรอดวันดีมาทำอะไร ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนสุดท้ายถ้าจะไม่ผิดนะ <laughs> ถ่ายแพ้โง่เลย โอเค ห้องนี้สำหรับห้องนี้เราคือเดินไปเลยนะครับ เจอมอนหลบได้คือหลบนะครับ แต่ว่าไม่อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ เดินตรงไปเลย หลังจากทดสอบแล้วนะครับ ให้มาคุยกับคนนี้นะครับ เพื่อตอบคำถาม แปด ข้อ จะเป็นแน่นอน ไม่ ใช่ ใช่ ไม่ ไม่ ใช่ แล้วก็ค่าสาบานนะครับ หลังจากคุยเสร็จแล้ว ให้กลับมาที่คนนี้ครับ แล้วก็คุยอีกรอบ เราก็จะกลายเป็นพีชแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ส สวัสดีครับ